นี่แกอยากจะพูดอะไร ฉันบอกว่าแจ็คกลับมาแล้ว ฆ่ามัน ไม่ <laughs> ด็อกเตอร์ปิดตัวยับยั้งความเจ็บปวดของฉัน ว่าไงนะ นี่มันเลวร้ายมากเลยนะ นี่นาย ปิดซะ โอเค ความเจ็บปวด นี่แหละเหตุผลทำไมฉันถึงต้องสู้ นี่แหละแบบปกติของฉัน แบบธรรมชาติของฉัน นี่นายเสียสติไปแล้วงั้นเหรอ ใครจะเป็นรายต่อไป แกก็เป็นแค่ตัวหน้ารังเกียจ <laughs> ชื่อเล่นที่แกรักมันมากนะ อยากรู้ไหมว่าฉันจะเอามันมาได้ยังไง ที่จริงแล้วทำไมฉันถึงไม่สาธิตให้แกดูล่ะ งั้นมันคงถึงเวลาของ Jack the Ripper